อ่ะสวัสดีครับทุกคน วันนี้ก็มาเจอกันอีกแล้วนะครับ กับการสอนเล่น ROV ระดับสูง อันนี้ก็เป็น EP น่าจะ 13นะครับ อ่ะวันนี้เราก็จะมาสอน step การเล่น Enzo แบบเป็นเทคนิคนะครับ เป็นเทคนิคต้องบอกว่ามาบอกเทคนิคดีกว่านะเป็นเทคนิคการเล่นแบบขั้นสูงนะครับ ว่ามันต้องเล่นยังไง มันมีเทคนิคอะไรบ้าง เดี๋ยวผมจะทำให้ดูก่อนนะครับ มันก็อันนี้จะมาแชร์เทคนิคนะครับ อ่ะเทคนิคแรกนะครับ เทคนิคแรกเลยก็คือ การฆ่าเขาแบบ 100% แบบความเสี่ยงน้อยที่สุดนะครับ เดี๋ยวผมจะทำให้ดูนะครับ ก็คือเราปาโซ่ไปนะครับเดี๋ยวนะ รอมันมาก่อน เราปาโซ่ไปนะครับปาโซ่ไป เสร็จแล้วพุ่งเข้าไปก่อนครับ พุ่งเข้าไปแล้วค่อยเหวี่ยงนะครับ พุ่งเข้าไปก่อนเลยครับนะ เราพุ่งเข้าไปก่อนเลยนะพยายามพุ่งเข้าไปก่อนเดี๋ยวผมจำลองกับ creep ให้ดูนะครับ เนี่ย ถ้าเราปาโซ่ไปนะครับ เราโดดปุ๊บพุ่งเข้าไปก่อนแล้วค่อยเหวี่ยงนะครับ แล้วค่อยเหวี่ยงอันนี้ creep มันตายไปเลย ก็คือถ้าเราทำอย่างเงี้ย คือฝั่งตรงข้ามมันจะสวนเราค่อนข้างยากนะครับ มันจะจับจุดจับ position เราไม่ได้นะครับ เราพุ่งเข้าไปก่อนเลยนะอันนี้คือดีที่สุดจากที่ผมวิเคราะห์มานะครับ เนี่ยพุ่งเข้าไปก่อนเลยครับ เนี่ยครับแล้วมันจะพุ่งได้อีกทีหนึ่งครับ คืออีกทีมจะแบบมันอีกทีมมันจะหล่อนครับ เราไม่ต้องกลัวครับว่าเราจะเข้าไปกลางดงกลางอะไรไม่ต้องกลัวครับนะไม่ต้องกลัวนะมันจับเราไม่ทันหรอกครับนะพุ่งเข้าไปเลยครับ นะนี่ครับ เนี่ยพุ่งเข้าไปเลยครับ แล้วก็โดดหลบ skill หนึ่งทีปุ๊บพุ่งเนี่ยเห็นไหมแป๊บเดียวเดี๋ยวมันก็พุ่งได้อีกรอบครับ ไม่ตายแน่นอนครับ นะเชื่อผมครับ นะอันนี้ก็คือเป็นเทคนิคแรก แล้วก็เทคนิคที่สองนะครับ การแบบใช้ creep ในการช่วยหนีหรือช่วยไล่ตาม อย่างเช่นนะ ถ้า creep ป่าอย่างนี้มั้ยเดี๋ยวขายของก่อนดีกว่า อันนี้มันจะแรงเกินเดี๋ยว creep มันตาย เนี่ยนะครับ
ป้อมเลนกลางของเรา
สมมตินี่ creep ใช่ไหมเราเนี่ยครับ เราพุ่งเข้าไปครับ เสร็จแล้วถ้าเราอยากจะไปตรงนี้ทำไง เราเหวี่ยง creep มาปุ๊บเสร็จแล้วเราพุ่งเอ้ยเดี๋ยวนะมันไม่ออกจริง ๆ มันข้ามหินได้เลยนะครับ เดี๋ยวเอาอีกทีครับ มันข้ามหินได้เลยนะครับ เอาใหม่ครับเอาใหม่เนี่ยครับเดี๋ยวพุ่งมาตรงนี้พุ่งมาแล้วนะครับ เสร็จแล้วเราเหวี่ยงมาครับ เดี๋ยวไม่ได้ปะเฮ้ยเดี๋ยวนะ เอาใหม่เอาใหม่เดี๋ยวจากตรงนี้เลยเอาใหม่ครับ อีกทีหนึ่งนี่ครับ พุ่งเข้าไปครับ เนี่ยลาก creep มาครับ ลากมาครับเหวี่ยงครับเนี่ยครับ เราสามารถใช้ creep ให้เป็นประโยชน์ในการเคลื่อนที่ได้นะครับ จริง ๆ ก็จะมีหลายมุมเลยนะครับ ที่มันทำได้นะครับ ตรงนี้ก็ได้นะครับ เนี่ยปุ๊บแล้วเราเหวี่ยงปุ๊บเนี่ยพุ่งมาเงี้ยเห็นไหมครับ คือเราสามารถเล่นให้มันพลิ้วได้ ขึ้นอยู่กับความชำนาญของคุณเลยนะครับ ผมที่เป็นแบบอดีตเม็ดส้มก็จะมาสอน อันนี้ก็มาสอนเทคนิคนะ ก็ไม่รู้ว่าพวกคุณจะทำตามกันได้หรือเปล่านะครับ เพราะว่ามันเป็นเทคนิคที่ถือว่าขั้นสูงพอสมควรนะครับ นะ ก็ประมาณนี้แหละครับ ฝากไว้แค่นี้ครับนะ ใครสงสัยอะไรก็คอมเมนต์ถามได้ครับ ไปแล้วครับ เจอกันครับฆ่าแม่งก่อนโอเคครับไปแล้ว